สวัสดีครับ โอเค มาแนะนำนะครับ สี่ รถมือสองนะครับ ที่น่าเล่นนะครับ อ่า แล้วแบบพวก เอ่อ รถที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็นประมาณว่าเป็นรถนอกกระแสราคาตกน่าซื้อนะ แบบซื้อแล้วคุ้มอ่ะ อ่า ตัวแรกนะครับ เป็น เอ่อ Chevrolet Cruze นะครับ อ่า เป็นโฉมปีประมาณ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ถึงประมาณ สี่แสน เนี่ย แต่ว่าตัวนี้ผมหามาได้ถูกนะ แสนเก้า เนี่ย สวยมาก Chevrolet Cruze นะครับ ก็คือ อ่ะ เผื่อใครอยากจะดูรูปนะครับ ดุดันนะ ตัวนี้นะครับ ชูจุดเด่นด้วยเนี่ย เป็นเขาเป็นรถที่ดูแบบแข็งแรงบึกบึนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ หรือเครื่อง สองพัน ที่มันจะให้ เอ่อ กำลังที่ดีกว่าเครื่องเบนซินนะ คือจะเหยียบติดกว่า แล้วจะประหยัดน้ำมันกว่านะครับ เอ่อ รถคันนี้เนี่ย มันไม่ค่อยจุกจิก ไม่ค่อยมีปัญหากวนใจนะ ราคาป้ายแดงมันเนี่ย อยู่ที่ประมาณล้านสองนะ ล้านสอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ล้านสอง ล้านสามนะ แต่ปัจจุบันนะครับ เนี่ย ก็อยู่ที่ราคานี้เลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ เป็น เอ่อ รถที่น่าสนใจมากเลยนะครับ รถมือสองนะ ถ้า ถ้าจะเล่นนะเพื่อนๆดู ก็คือมัน เขาเรียกอะไร มันดูไม่เก่า แล้วก็ยัง ยังสวยอยู่นะครับ ก็ราคาล้านกว่าๆนะ ตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงสองแสนนะ อย่างที่บอกนะครับ ก็มาถึงตัวที่สองเลยครับผม ตัวที่สองที่ผมจะแนะนำเนี่ย เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น Ford Focus นะตัวนี้ อืม Ford Focus ตัวนี้นะครับ เป็นโฉมประมาณปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า นะ เป็นโฉมก่อน Minor Change นะครับ นี่ Ford Focus นะครับ Ford Focus เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาต่ำกว่าป้ายแดงพอตกพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าแนะนำให้เล่นเนี่ยเป็น เอ่อ แนะนำให้เล่นเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แบบหัวฉีดตรงนะ สองจุดศูนย์ จี ดี ไอ นะครับ มันจะ เอ่อ มันจะแรงกว่า แล้วก็มันจะปัญหาจุกจิกน้อยกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรครับ คือ Ford เนี่ยเขามีข่าวเกี่ยวกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรมาเยอะแยะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีดตรง สองจุดศูนย์ เนี่ย เอ่อ จะไม่ค่อยมีปัญหานะ ไม่จุกจิกดูแลง่ายนะครับ ก็ยังมีให้เลือกนะครับ ตัวนี้มีให้เลือกรุ่นซีดานกับแฮชแบ็กนะครับ สองอันก็คือเป็นแบบเปิดแบบเขาเรียกอะไร ห้าประตูกับ สี่ประตูนะ อืม ส่วนตัวผมชอบ สี่ประตูนะครับ แต่ว่าเนี่ย สี่ประตูมันสวยกว่าเนี่ย โอ้ สภาพนี้ก็เรียกได้ว่าสวยๆครับ ก็คันนี้นะครับ อยู่ที่นี่ผมเจอก็ล้าน เอ้ย ไม่ใช่ขอโทษครับ แสนเก้าหมื่นเก้าพันอีกแล้วครับ วิ่งแค่ เก้าหมื่นห้าพัน โล วิ่งน้อยมากนะคันนี้ ก็ถ้าก่อนจะซื้อนะคันนี้ตรวจสอบให้ดีนะครับ ว่ามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า เพราะว่าถ้า เอ่อมันจุกจิกเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยเราได้ไม่ต้องเสียตังค์มาซ่อม อีกนะครับก็ถ้าเช็คดีๆก็ว่ามันไม่มีปัญหาก็เป็นรถที่น่าเล่นครับผมแต่คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับจริงถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำให้เล่นเครื่อง สองพัน จะดีกว่านะครับ มาคันที่สามครับผมคันที่สามที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็น Mitsubishi Lancer นะครับอืมคันนี้จะเป็นโฉมที่แนะนำให้เล่นนะครับจะเป็นโฉมประมาณปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม นะครับ ก็ Lancer นะครับเป็นรถชื่อดังจากญี่ปุ่นนะก็ เอ่อมันเป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรมีดีไซน์ที่ดุดันนะแถมยังชูจุดเด่นด้วย ช่วงล่างที่แบบ แบบหนึบมากนะครับตัวนี้ก็ถ้าหาสภาพตัวถังดีๆก็ สุดยอดเลยนะก็อย่างที่บอกครับผมถ้างบถึงนะกัดฟันไปเล่นพวกเครื่องยนต์ สองพัน นะครับให้สมรรถนะรถที่ดีกว่านะครับ Lancer นะครับตัวนี้ก็ เอ่อเขาเขาเนี่ยเขานิยมเอาไปแต่งบนรถซิ่งกันนะครับ Lancer เนี่ยก็ สวยๆนะครับคันนี้ถ้าท่านใดเห็นเคยเห็นเนี่ยเขาจะติดป้ายข้างๆนี้นะครับติดทะเบียนรถพวกแต่งซิ่งเนี่ยจะติดทะเบียนตรงนี้นะครับตรงนี้ผมวงไว้นะ ก็คันนี้แต่งซิ่งสวยครับเพราะว่ามันช่วงล่างดีนะครับอย่างที่พูดไปหนึบมากนะครับ ก็สมรรถนะรถดีมากนะครับแต่ว่าราคาก็ คันนี้ราคาที่จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น ถึง สี่แสน นะครับมือสองของมันนะแล้วแต่ แล้วแต่เอ่อ ที่เพื่อนๆหาได้นะครับ ก็ คันคันสุดท้ายนะครับอ่าคันนี้ก็ถ้าท่านใดเน้นประหยัดนะครับนี่ผมหามาให้นะครับคันนี้ครับ Nissan Tiida เนี่ยเอ่อผมแนะนำให้เล่นโฉมปี ปีสัก สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด อะไรนี้นะครับ ก็แม้ว่าปีเขาเขาค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับแต่ว่าราคามือสองเขาเนี่ยถือว่าต่ำมากนะครับเพราะว่าได้รถอายุไม่ได้ไม่ได้เก่าแบบไม่ได้เก่าขนาดสิบปีนะครับในงบประมาณเนี่ยแสนต้นๆเนี่ยก็คุ้มค่านะครับโอ้ตัวห้องโดยสารของ Tiida เนี่ยกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เอ่อแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ Tiida เนี่ยอาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างตามการใช้งานนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับแต่ว่า ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นเพียงการแนะนำส่วนหนึ่งนะครับที่ผมหาข้อมูลมาให้ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านว่า เอ่อว่าจะตัดสินใจอะไรก็ต่อก่อนซื้อนะครับก็ อย่าลืมตรวจเช็คเลขไมล์และสภาพรถดีๆนะครับไมล์กรอหรือเปล่าสภาพรถเดิมหรือเปล่านะครับรวมถึงหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถด้วยนะครับเพราะว่า เออยังไงก็คุณก็เป็นคนขับนะครับผมก็แค่เอามาแนะนำหาข้อมูลแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆเฉยๆนะครับเพราะรถอยู่กับคุณไปนานนะครับต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจในรถมือสองนะครับหรือว่าชอบรถมือสองเหมือนกันเนี่ยสามารถกดติดตามไว้ได้นะครับผมก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบรถมือสองนะครับแล้วก็จะเอารถมือสองหรือเกร็ดความรู้หรืออะไรดีๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆมาแนะนำกันนะครับก็ ถ้าชอบก็กดติดตามกดเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะครับมาคุยกันได้ครับผม นี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ